guruneeChannel วันนี้สวัสดีครับ มาพบกับสาระดีๆในช่องของเรา ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำไม คนไทยจะต้อง มาลบราฆ่าฟันกันทำไมจึงเกิดเหตุการณ์ไม่สงบกัน หรือจะเป็นปัญหาของศาสนา หรือจะเป็นปัญหาของการเมืองนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับสาเหตุและปัญหาอย่างแท้จริงโดยผู้รู้ โดยพลตรีดรอนุชาติบุนนาค ขอเชิญติดตามได้
ขอประธานกราบทูล และเรียน ท่านที่เคารพ มิตรสหายในเฟซทุกท่านครับ ผมพลตรีดรอนุชาติบุนนาค หลายวันก่อนได้นำเสนอไปแล้วว่า ปัญหาความขัดแย้งที่คนไทยเรา ต้องการทราบ ว่าเหตุใดจึงมี ความรุนแรงเรื้อรังมาเป็นเวลานาน ในพื้นที่ภาคใต้อันดับแรกเลยเราต้องเข้าใจเสียก่อนนะครับว่า ที่มาความขัดแย้งมันเป็นอย่างไร ในอดีตเนี่ยดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยเรียกว่าแหลมทอง เหตุผลที่เรียกว่าแหลมทองไม่ใช่ยกยอปอปั้นตั้งชื่อกันเองให้มันดูสวยหรูแต่มันเป็นแหลมแห่งทองคำจริงๆในดินแดนนี้เพราะว่ามีแร่ธาตุทรัพยากรมีดีบุกมีป่าไม้มีเกลือซึ่งเป็นสินค้าที่ทั้งยุโรปและเอเชียเนี่ยต้องการ คนแรกที่บันทึกแผนที่ในการเดินทางจากยุโรปมา เอเชียนี้ก็คือปโทเลมีปโทเลมีนี่เป็นนักแผนที่ชาวกรีก เริ่มเขียนแผนที่การเดินเรือขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรมเป็นหลักสากลเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกก็เรียกดินแดนนี้แล้วว่าดินแดนแหลมทอง พ่อค้าวานิชมีการติดต่อค้าขายในดินแดนนี้มาโดยตลอด ย้อนหลังไปประมาณ แปดพัน ปี ในสมัย เริ่มต้นของอารยธรรมมนุษยชาตินั้น ในพื้นที่แหลมทองเนี่ยมีการ เติบโตพัฒนาแล้วและทุกท่านคงทราบว่า ศาสนาพุทธนั้นเก่าแก่กว่าศาสนาคริสต์และอิสลามเป็นอย่างมาก ศาสนาพุทธเติบโตขึ้นมา สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว แล้วก็ในดินแดนสุวรรณภูมินี้ทั้งหมดเนี่ย เริ่มต้นมีการสันนิษฐานว่า ในอดีตเป็นดินแดนของมนุษย์นีอันเดอร์ทาน เคยพบ วัตถุโบราณของมนุษย์ยุคหิน ในพื้นที่นี้ แสดงให้เห็นว่าการพัฒนาการเป็นมาโดยตลอดทำไมถึงมีการพัฒนาการมาในดินแดนภาคใต้และดินแดนตอนกลางของสยามประเทศปัจจุบันนี้ เพราะว่าแหล่งน้ำนั้นเป็นศูนย์กลางการเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมมนุษยชาติ ดินแดนเมโสโปเตเมียเจริญเติบโตขึ้นเพราะลุ่มน้ำไทกริสยูเฟรติส ในประเทศจีนอารยธรรมจีนกว่า ห้าพัน ปี เติบโตขึ้นเพราะแม่น้ำเหลืองแม่น้ำแยงซี ในดินแดนเวียดนามแม่น้ำแดง ในพม่าสารวินอิราวดี ในดินแดนนี้ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนทางภาคใต้ แม่น้ำปัตตานี เป็นเส้นทางแห่งอารยธรรมและแม่น้ำปัตตานีเนี่ยแยกออกมาเป็นหลายสายเมื่อลงสู่มหาสมุทรดังนั้นเมื่อ มีแหล่งน้ำก็จะมีชุมชนมนุษย์เมื่อมีชุมชนมนุษย์ก็จะมีอารยธรรมและดินแดนในนี้ในพื้นที่นี้เติบโตขึ้นมาประมาณ แปดพัน ปีแล้วเป็นดินแดนแรกที่รับอารยธรรมของศาสนาพุทธมาจากอินเดียเมื่อประมาณ สองพัน ปีเป็นต้นมา ในด้ามขวานของเรานะครับรับศาสนาพุทธก่อนคนไทยซะอีกนะครับ คนไทยเนี่ย เรามีประวัติว่าเรารับศาสนาพุทธซึ่งเป็นอารยธรรมต่างชาติมาในยุคของพ่อในยุคของสุโขทัยประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ปัจจุบันนี้ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสิบ ไม่ต้องประมาณนะแน่นอนก็ มีระยะเวลาที่รับศาสนาพุทธก็มาประมาณสักเจ็ดร้อยปี เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยปีแต่ในดินแดนด้ามขวานเนี่ยศาสนาพุทธเติบโตมาเป็นเวลากว่า สองพัน ปี ก็คือในยุคของพระพุทธเจ้าสิ้นพระชนม์ เสด็จปรินิพพานมาไม่นานนักศาสนาพุทธเนี่ยก็เริ่มมีการแพร่ระบาดในพื้นที่ต่างๆนะครับไปถึง ไปถึงอินเดียไปถึงจีนโดยพระถังซัมจั๋งเราที่ที่เราเคยเคยดูการ์ตูนและอ่านหนังสือกันสมัยเด็กๆเนี่ยพระถังซัมจั๋งก็ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกมาจาก มา แพร่ขยายในประเทศจีนจากอินเดียแล้วก็ลามไปถึงญี่ปุ่น มาตอนใต้ ศาสนาพุทธเข้าไปถึงอินโดนีเซียเข้าไปมาเลเซียซึ่งปัจจุบันนี้แก้ไขในยุคนั้นไม่มีประเทศเหล่านี้ ในยุคนั้นมันก็เป็นพื้นดินติดต่อกันไปหมดเลยนะครับแล้วก็ดินแดนในสุวรรณภูมินี้รับศาสนาพุทธมา สองพัน กว่าปีแล้ว อิสลามยังไม่เกิดเพราะอิสลามเนี่ยเพิ่งเกิดมาระยะเวลาไม่นานนี่เองเกิดหลังศาสนาคริสต์ต้องห้าร้อยปี และอาณาจักรแรกที่เติบโตขึ้นมาเมื่อมีอารยธรรมแล้วดินแดนทางภาคใต้ก็เริ่มมีชุมชนมีการค้าเพราะว่าเป็นดินแดนที่อยู่ด้ามขวานแหย่ลงไปในมหาสมุทรการเดินทางโดยทางเรือนั้นเป็นการคมนาคมที่สำคัญที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรือในอนาคตเพราะว่าเป็นการเดินทางที่ถูกและก็สามารถจะไปได้ทั่วโลกทีเดียวนะส่วนไปเครื่องบินก็จำกัดนิดเดียวไปทางบกก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ดังนั้นประเทศที่ตั้งอยู่ตามในแหลมนี้ เปิดรับอารยธรรมทั้งฝั่งมหาอำนาจจีนและฝั่งมหาอำนาจอินเดียนั้นดินแดนสุวรรณภูมิเป็นดินแดนกลางที่เรียกว่าดินแดนทองคำเพราะเหตุนี้ เมื่อมีการตั้งอาณาจักรขึ้นมาแล้วอาณาจักรแรกนั้นก็คืออาณาจักรลังกาสุกะ ลังกาสุกะเป็น ได้รับอารยธรรมสองศาสนาด้วยกันคือศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธ ส่วนมากเจ้าผู้ครองนครจะนับถือฮินดู แล้วก็ประชาชนในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่นับถือพุทธ ดังนั้น อารยธรรมทางศาสนา ในพื้นที่นี้เป็นพุทธมาโดยตลอดเป็นระยะเวลายาวนานทีเดียว จนช่วงหลังๆเมื่อไม่กี่ร้อยปีมานี้เองเนี่ย อิสลามก็ขยายอิทธิพลแนวความคิดเข้ามา ก็มีตำนานอยู่หลายๆเรื่องด้วยกันว่าทำไมพื้นที่ภาคใต้หรือแม้แต่การกำเนิดลาลังกาสุกะล่มสลายไปแล้วเนี่ยจึงเกิดอาณาจักรของชาวมุสลิมขึ้นมา มันก็มีเหตุผลดังนี้ อาณาจักรลังกาสุกะนั้นน่ะเติบโตขึ้นมาเป็นระยะเวลายาวนานนับพันปี ต่อมาเนี่ยก็ล่มสลายลงไป เหตุผลในการล่มสลายนักโบราณคดีก็คาดเดาว่าอยู่สามประการด้วยกัน ประการแรกมีการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ ถ้าท่านผู้ชมติดตามรายการของผมตั้งแต่แรกมาเนี่ยจะเห็นได้ว่า ความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยมันมีผลไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการเมืองเรื่องสังคมเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันกระทบไปหมด บางอาณาจักรล่มสลายก็เพราะอาณาจักรอากาศมันเปลี่ยน เช่นในแอฟริกาเนี่ยเมื่อก่อนแอฟริกาเป็นป่าไม้ดงดิบ ต่อมาในกระแสน้ำอุ่นมันเปลี่ยน ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงกลายเป็นแห้งแล้งเป็นทะเลทรายจนในที่สุดปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นประเทศที่ยากจนนั่นคือความเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ อาณาจักรลังกาสุกะก็เช่นกัน มีการสันนิษฐานว่าระดับน้ำทะเลมันเปลี่ยนแปลงไปโดยที่มีช่วงหนึ่งเนี่ยระดับน้ำทะเลลดลงทำให้ตัวเมืองลังกาสุกะที่เป็นนครหลวงเป็นแกนของอาณาจักรนั้นน่ะ อยู่ห่างไกลจากทะเลมากยิ่งขึ้นการการเดินทางคมนาคมค้าขายไม่สะดวกเหมือน ดังเดิมและก็มีการ เปลี่ยนแปลงทางสภาพสังคมระบบเศรษฐกิจฝืดเคืองขึ้นมีความขัดแย้งกันจนมาที่สุดก็เกิดสงครามกลางเมือง จนอาณาจักรก็ล่มสลายนี่คือสันนิษฐานข้อสันนิษฐานประการแรกคือการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศของระดับน้ำทะเล ประการที่สองก็คือถูกรุกราน จากอาณาจักรอื่น ทุกอาณาจักรนั้นเมื่อถึงเจริญถึงขีดสุดแล้วเนี่ยก็ถึงคราวเสื่อม ไม่ว่าจะเป็นกรีกเป็นโรมัน เป็น อิตาลี แม้แต่อาณาจักรรุ่งตั้งเดิมที่รุ่งเรืองไปก็เคยสาบสูญไปเช่นพวกอินคาเผ่ามายาเป็นต้นลังกาสุกะก็เช่นกันเมื่อเกิดยุคเสื่อมเนี่ยก็ถูกรุกรานจากต่างชาติจนในที่สุดก็ล่มสลายไป ประการที่สามสันนิษฐานว่ามีการแย่งชิงสงครามกลางเมืองกันเองจนในที่สุดอาณาจักรก็แตกสลาย ระหว่างนั้นน่ะก็มีอาณาจักรอีกอาณาจักรหนึ่งที่เจริญรุ่งเรืองที่จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่อันนี้จบและอันนู้นจะเพิ่มนะฮะเขาอยู่ในระดับเดียวกันแต่ว่าลังกาสุกะนั้นมีอำนาจมากกว่าตามพาราลิงกับศรีวิชัย เมื่อลังกาสกะล่มไปแล้วตามพลลิงนั้นก็เติบโตขึ้นมาเป็นศูนย์กลางการคมนาคมการค้าในพื้นที่นี้ ที่เรียกว่าอาณาจักรศรีวิชัย ดั้งเดิมซึ่งมีการติดต่อค้าขายกันมาในแปซิฟิกจนทั้งส่งสินค้าไปต่างชาติไปต่างพื้นที่มากมายก่ายกองแต่ว่าตามพลลิงนั้นมี มีความรุ่งเรืองอยู่ในช่วงเวลาไม่ยาวนานนัก อาณาจักรที่เติบโตต่อมาคืออาณาจักรปาตานี ปาตานีเดิมนั้นก็คือปกครองโดยผู้ปกครองที่เป็น ฮินดู และพลเมืองก็ยังเป็นชาวพุทธอยู่เช่นกันเช่นเดิม แต่ต่อมามันมีการเปลี่ยนแปลงกลายเป็น ผู้ปกครองและ พลเมืองในปาตานีนั้น เปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาอิสลามก็มีหลายตำนานด้วยกัน ตำนานแรกก็บอกว่า ผู้ครองนครชื่อพญาอินทิรา พญาอินทราเนี่ยเกิดประชวร ด้วยโรคที่ไม่สามารถจะรักษาได้ ก็ไปเจอหมอคนหนึ่งที่เป็นมุสลิม หมอก็บอกว่าฉันสามารถรักษาโรคได้นะแต่ว่าถ้า รักษาหายแล้วเนี่ย พระองค์จะต้องเปลี่ยนศาสนามาเป็นศาสนา มานับถือศาสนาอิสลามนะ แล้วท่านก็ต้องให้ประชาชนที่ท่านปกครองนั้นเปลี่ยนศาสนาด้วย ก็ปรากฏพญาอินทิราก็ รักษาไม่หายนะทำยังไงนะก็ต้องให้หมอมุสลิมเขารักษาปรากฏรักษาหายนี่ก็สอดคล้องที่ผมเคยเล่าให้ท่านฟังเมื่อคราวก่อนจำได้ไหมครับว่าอารยธรรมอาหรับอารยธรรมอิสลามนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองมากจนกระทั่งพวกฝรั่งเนี่ยมันต้องลอกไปใช้จนทำให้ฝรั่งเนี่ยพ้นจากยุคมืดขึ้นมาได้กลายเป็นยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ แล้วการเดินทางค้าขายไม่ว่าจากเปอร์เซียจากอิหร่านเข้ามาสู่ดินแดนพวกนี้อาหรับเนี่ยมีเทคโนโลยีในการเดินเรือที่ดีที่สุดในโลกก็แพร่ขยายเข้ามาก็เหตุผลก็สอดรับกันว่าทำไมหมอที่เป็นมุสลิมนั้นสามารถรักษาพญาอินทิราได้ก็เพราะเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์การเดินเรือหรือเรื่องอื่นๆของอาหรับซึ่ง เจริญรุ่งเรืองมาก แพร่ขยายเข้ามาพญาอินทิราก็เมื่อหายแล้วเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนศาสนาแน่นอนเพราะมีความศรัทธาก็เปลี่ยนเป็นศาสนาอิสลามแล้วก็เปลี่ยนพระนามของพระองค์เป็นสุลต่านมูฮัมหมัดชาห์ นี่ก็คือเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตของศาสนาอิสลามในดินแดนที่เรียกว่าแหลมทอง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติแต่ประการใดเพราะว่าอิสลามเป็นลักษณะที่ เขาแพร่กระจายได้เร็วและมี มีแบบธรรมเนียมปฏิบัติที่เคร่งครัด จึงเป็นศาสนาที่เรียกว่า hard culture หรือว่ามีวัฒนธรรมแข็งเขาสามารถจะดูดคนอื่นเข้ามาได้ แต่คนอื่นดูดเขาไปยากเพราะว่าการเปิดตัวของเขาเนี่ยแตกต่างกับคนทั่วๆไป ฉะนั้นศาสนาที่มีลักษณะเป็น soft culture หรือ วัฒนธรรมอ่อนก็คือศาสนาพุทธ เพราะพุทธเนี่ยไม่มีอะไรเลยที่จะต้องบังคับใครอยากจะมาก็มาอยากไม่อยากนับถือก็อย่านับถือดังนั้นศาสนาที่จะอยู่นานก็คืออิสลาม ศาสนาที่จะล่มสลายไปเร็วก็คือพุทธนี่ก็เหตุผล ทั่วๆไปพื้นๆมันเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของอาณาจักรปาตานี ซึ่ง เปลี่ยนรูปแบบไปจากเดิมนับถือฮินดูและพุทธมาเป็นศาสนาอิสลาม ช่วงต่อไปก็จะเล่าให้ฟังว่า สยามประเทศนั้นเข้าไปควบคุมปาตานี ในช่วงเวลาใดสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคนไทยที่เขาเรียกว่าพวกซือแยหรือพวกสยามนั้น มีพัฒนาการอย่างไรที่เราปกครองไปถึงแหลมมาลายูตั้งแต่ช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา ต่อมาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ สำหรับวันนี้ได้นำเสนออยู่สามประการด้วยกันนะครับประการแรกก็คือที่มาของการจัดทำวิดีทัศน์ชุดนี้เพื่อต้องการจะสร้างความเข้าใจในเชิงวิชาการอย่างถ่องแท้ ให้ท่านที่สนใจปัญหาเรื่องภาคใต้ที่เกิดความรุนแรงมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนั้นได้ เข้าใจสถานการณ์ที่ชัดเจนรอบด้านมากยิ่งขึ้นประการที่สองก็คือเพื่อนำเสนอกรอบแนวความคิดที่ใช้ในการศึกษาโดยอาศัยทฤษฎีต่างๆในแต่ละ ชุดที่จะนำเสนอต่อๆไปนั้นจะได้นำเสนอทฤษฎีหลักการแนวความคิดประกอบกับข้อเท็จจริงเสมอเพื่อเราจะได้คุ้นเคยต่อการวิพากษ์สถานการณ์อย่างไรโดยไม่ใช้แต่สามัญสำนึก ประการที่สามก็คือได้นำเสนอถึงเรื่องจุดเริ่มต้นพัฒนาการของการเติบโตในแหลมสุวรรณภูมิแหลมทองแห่งนี้ และก็จุดเริ่มต้นของการเข้ามาของศาสนาอิสลามในพื้นที่ซึ่งผู้ร้ายใช้เป็นข้ออ้าง ขอย้ำว่าผู้ร้ายใช้ศาสนาเป็นข้ออ้างสร้างความแตกแยก ที่จริงตัวศาสนานั้นไม่มีอะไรเสียหายแต่ว่าความเบี่ยงเบนของคนร้ายการที่คนชั่วฉกฉวยประโยชน์จากการไม่เข้าใจเรื่องศาสนาไม่ว่าจะเป็นของไทยพุทธและไทยอิสลามหรือมุสลิมนั้นทำให้เกิดความแตกแยกขึ้นมาทำให้สังคมของเราเกิดร่องที่สามารถจะแทรกต่อไปได้ถ้าเราไม่ช่วยกันแก้ไขความเข้าใจผิดเหล่านี้ ประเทศไทยจะเกิดปัญหาขึ้นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติคือความเกลียดชังระหว่างศาสนา ทั้งๆที่ในอดีตนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยอันนี้เป็นปัญหาสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงแห่งชาติโดยรวม สำหรับวันนี้ใช้เวลามาพอสมควรกับผมพลตรีดรอนุชาติบุนนาค ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาให้ความสนใจหากเห็นว่าวิทัศน์ชุดนี้ มีประโยชน์ต่อท่านและสังคมไทยก็ขอกรุณาด้วยช่วยกันเผยแพร่ต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านและขอจบการนำเสนอตอนที่หนึ่งเรื่องไฟใต้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับสาระดีๆสำหรับ อี พี แรกต้นปัญหาสาเหตุของ ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และก็อีกสี่อำเภอของจังหวัดสงขลานะครับ สำหรับคนที่ สนใจ ผลงานของพลตรีดรอนุอนุชาติบุนนาคเดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์นะครับเอาไว้ใต้ คอมเมนต์ข้างล่าง แนบไว้นะครับเพื่อให้ติดตามคลิปเต็มๆของท่านได้ทางช่อง พลตรีดรอนุชาติบุนนาคนะครับสำหรับวันนี้ถ้าคุณคิดว่า สาระตรงนี้เป็นประโยชน์ก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามเพื่อ รับฟังสาระดีๆในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ